สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้มาถึงหนังสือเพลงซาโลมอน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราโดยพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ เพลงซาโลมอน ผมอยากจะอ่านให้ฟังนะครับ เอาเป็นข้อ 1 ข้อ 2 เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า เพลงยอดเยี่ยมที่สุดนี้เป็นของโซโลมอน เจ้าสาวบอกว่าขอเขาจุมพิตฉันดิฉันด้วยการจุมพิตจากปากของเขา เพราะว่าความรักของเธอวิเศษกว่าเหล้าองุ่นนะครับ แล้วก็บรรยายความหอมนะครับ ซึ่งตรงนี้อยากจะข้ามไปนะครับ อยากจะให้เราดูข้อ 6 ด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าอย่ามองค่อนขอดดิฉัน เพราะดิฉันผิวคล้ำนะครับ เนื่องด้วยแสงแดดแผดเผาดิฉัน พวกพี่ชายร่วมมารดาของดิฉันได้ครึ่งโกรธดิฉัน เขาทั้งหลายใช้ดิฉันให้เป็นคนดูแลสวนองุ่น แต่สวนของดิฉันเองดิฉันไม่ได้ดูแลนะครับ ตรงนี้กำลังพูดถึงเรื่องผิวของเขานะครับ เขารู้สึกอาย รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันมีคำหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับว่า ข้อ 5 บอกว่าดิฉันผิวดำแต่ว่าน่ารักนะครับแสดงว่าผิวดำเป็นข้อเสียนะครับ น่ารักเป็นข้อดีใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นบทเพลงที่โซโลมอนเขียนขึ้นแต่งขึ้นนะครับ แล้วก็เราเห็นได้นะครับ เหมือนตอนแรกที่เขาบอกเลยนะครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโซโลมอน ก็เลยต้องมาดูกันสักหน่อยครับว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ ผมไปดูในเว็บ Got Question นะครับ เขาก็อธิบายเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับว่าเป็นเพลงเนี่ยเป็นเพลงหนึ่งใน 1,500 บทเพลงที่โซโลมอนได้ประพันธ์ขึ้นครับ อยู่ใน1พงศ์กษัตริย์บทที่ 4 ข้อ 32 อธิบายไว้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของการเขียนก็คือเป็นบทกวีนะครับ ยกย่องคุณค่าระหว่างความรักสามีและภรรยา ดังนั้นก็จะพูดถึงการสมรสนะครับ พูดถึงชายหญิงต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องความรักนะครับ พระคำเล่มนี้นะครับส่อสื่อให้เห็นถึงความรักในที่สุดเรามองภาพของความรักที่พระเยซูคริสต์มีต่อคริสตจักรครับ แล้วก็เป็นเรื่องของสามีภรรยา เป็นเรื่องของความรักที่หลายครั้งมันก็เป็นความรักแบบที่ลึกซึ้งนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากให้เราเห็นภาพนี้ครับว่าเพลงที่ดีที่สุดนะครับ ยอดเยี่ยมที่สุดของโซโลมอนแล้วนะครับ เรามาดูด้วยกันแล้วเราเห็นว่าในที่สุดเริ่มต้นเขาก็บอกว่า แม้ว่าจะมองถึง จุดด้อยของตัวเองแต่ว่า ในบทเดียวกันเนี่ยนะครับผมเห็น เจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวก็คือซาโลมอนเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าโอ้แม่งามเลิศเหนือหญิงทั้งหลายครับแม้ผู้หญิงจะบอกว่าฉันผิวดำนะครับเป็นข้อเสียของฉันแต่ว่า ในสายตาเจ้าบ่าวกลับบอกว่าเธองามเลิศเหนือหญิงทั้งหลายนะครับ เป็นความรักของคนที่จะแต่งงานกันนะครับรักกันแล้วก็มองข้ามจุดต่างๆเลยถึงแม้ว่าผู้หญิงเขาคิดว่าเขาไม่สวยเขาดำนะครับ แต่ว่า ซาโลมอนกลับเห็นหรือเจ้าบ่าวกลับเห็นเป็นความงามที่สวยกว่าคนอื่นครับ ทำให้เราคิดถึงชีวิตของเรานะครับบางครั้งเรารู้สึกว่าเรา ไม่สวยไม่ดีพอในสายตาพระเจ้านะครับแต่พระเจ้าก็เห็นเราเป็นคนดีคนสวยคนเลิศ ในบรรดาคนทั้งหมดนะครับพระเจ้าเลือกเราขึ้นมานะครับ นั่นเป็นความรักที่พระเจ้าเองได้สำแดงความรัก ก็คือขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่พระเยซูคริสต์ก็สิ้นพระชนม์เพื่อเราใช่ไหมครับและนี่เป็นภาพของ ความรักที่พระเยซูคริสต์วันหนึ่งจะกลับมา อยู่กับเรานะครับ มันอาจจะคิดยากหน่อยนะครับว่าเราเป็นเจ้าสาวเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นความรักที่ เราคงจะได้มีโอกาสได้สัมผัสถึงความรักอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็เป็นบทที่ น่าจะดีในเรื่องของ สอนคนสมัยนี้นะครับเรื่องของความรักนะครับ แล้วก็ ความรักที่อย่างถูกต้องนะครับก็คือว่า มีโอกาสเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแต่งงานกันนะครับเป็นเรื่องอีกหลายหลายอย่างที่พระวจนะพระเจ้าวันนี้กำลังสอนเรา จากบทเพลงซาโลมอนนะครับ คุณคิดยังไงครับกับบทนี้นะครับหรือว่ากับเรื่องนี้ หรือคุณอยากจะอ่านมากกว่านี้ไหมหรืออยากจะรู้ยังไงนะครับสำหรับผมนะครับผมก็มองแล้วเห็นอยู่จุดเดียวที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่า คนที่มองว่าตัวเราเองด้อยค่าแต่ในสายตาพระเจ้านั้น มีคุณค่านะครับ แล้วก็จึงอยากจะแบ่งปันวันนี้ครับจาก เพลงซาโลมอนบทที่1นะครับ ผมอยากให้เราใช้เวลามองตัวเราในฐานะคนที่พระเจ้ารักเรานะครับ แล้วก็พระองค์ถึงให้ซาโลมอนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเพลงที่ดีที่สุดครับ เขียนเพื่อจะสอนเราวันนี้เกี่ยวกับความรักที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้มีให้กับเรา และคุณเป็นคนที่มีค่าในสายตาของพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเพลงที่ ไพเราะ เป็นบทเพลงที่สำแดงความรักและ แสดงให้เราเห็นถึงความรักที่พระเยซูคริสต์ได้มีต่อเรา คือการที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ในขณะที่เราเอง เป็นคนที่ไม่คู่ควร ในสายตาเราเราเป็นคนดำคล้ำ แต่ในสายตาพระองค์เราเป็นคนที่สวยที่สุด เราจึงขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งเหล่านี้ที่สื่อมาถึงชีวิตของเราและเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้า ทรงโปรดอวยพรพระวจนะพระองค์ให้เกิดผลในชีวิตของเรานะครับแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเขียนมาคุยกันนะครับ แล้วก็เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ